นมอัดเม็ด Production ภูมิใจเสนอ ไอ้หนุ่มนินจาอออออณที่ราบสูงทุ่งข้าวสาลี หนึ่งพันสี่ร้อย เอเคอร์ เป็นทุ่งข้าวสาลีที่เงียบสงบ ซึ่งมีกระทั่งเสือสิงห์กระทิงแรดและทาซาน
โฮฮิโฮฮิโฮฮิ
จนทันใดนั้นเองได้มีสองนักรบนินจาผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ต้องการมาประลองเพื่อหาสุดยอดซุปเปอร์นินจา
ยักษ์โอ้ยักษ์โอ้ยักษ์
หมดเวลาของเจ้าแล้ว เอานี่ไปกิน ดาวกระจายปราบอสูร
อาจี้เสร็จกัน ข้าจะทำไงเนี่ย คาถาสลับร่าง ยักษ์โอ้ยักษ์โอ้ยักษ์
เหล่านินจาตำนานผู้กล้าทั้งสอง ก็ได้ตายกันไปแล้ว อย่างมีความสุข บ๊ายบาย